ไม่เคยเล่นจะลองเสี่ยงดูได้ ออมสินเดี๋ยวให้แคปค่ะเดี๋ยวให้ทุกคน add ลิงก์ด้านล่างก่อน จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน สี่ศูนย์หนึ่งสองสี่ เอาฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดจากรัฐบาลเดี๋ยวเจ๊จะให้พรุ่งนี้สองตัว ออมสินเปิดรับแล้วเนาะออมสินทุกคนออมสินมันอั้นปะอยากรู้ไม่ค่อยมีเนาะมันไม่ได้มีใครเล่นเยอะขนาดนั้นเนาะออมสินเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอจับปิงปองก่อน อ่ะเก้าค่ะ เลขเก้าค่ะเลขเก้าตัวแรกเดี๋ยวขอจับปิงปองก่อนนะเดี๋ยวให้แคปออมสิน เลขเก้าจ้า ออมสินไม่มีเลขอั้นเล่นง่ายดีเนาะ ไม่อั้นออมสินฉันว่าเล่นง่ายนะออมสินนะ อ่ะเก้าอันนี้คือปิงปองวันนี้เดี๋ยวเจ๊ขอจับปิงปองวันนี้ก่อน อ่ะมาฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอออมสิน ออมสินค่ะ ตอนหวยเข้าเรามีผลประโยชน์กับเขาอะทำอะไรเราก็ดูดีไปหมด จริง ตอนเรามีผลประโยชน์จากเขานะทำอะไรก็ดูดีไปหมดดูสวยไปหมด นั่งขี้ยังสวยเลย แต่พอหวยหลุด ขัดหูขัดตาไปหมด ทำนิดทำหน่อยไม่ได้ เนาะ เออคนเราเนาะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ จริงๆอันนี้จริงๆเลยอ่ะทุกคนฝากฝากลิงก์ด้านล่างพูดอีกก็ถูกอีกจริงๆคือเจ๊เป็นคนแบบกันเองอ่ะเจ๊ไม่ได้แอบอะค่ะไม่ได้แบบ มานั่งคือเราเป็นคนแบบว่า ก็เหมือนทุกคนเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย นะคะเจ๊ก็เป็นตัวของตัวเองอะค่ะแล้วเจ๊ก็แบบเอ้ยขออภัยนะทุกคนขอโทษนะคะเจ๊เลอบางทีเลอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนฉันหวยเข้านะแบบ ฉันนั่งกินข้าวฉันนั่งเลอคนยังชมฉันเลยตอนนี้นะฉันนั่งกินข้าวอุ้ยเจ๊กินอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เลอทุเรศอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบ คืองงอ่ะ เนาะ ตอนแตกสามตัวสามงวดติดนะทำอะไรเจ๊นุ๊กมันดูสวยไปหมดคนชมทั้งวันเจ๊สวยจังหน้าสดยังสวยเลย พอหวยหลุดปุ๊บรัฐบาลหลุดสองงวด โอ้โห ทำอะไรก็ขัดหูขัดตาทุกคนไปหมดเลยจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะจากใจเลย หนูนะขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
กำลังนอนอยู่ตื่นมาไม่เยี่ยว
เออทุกคนน่ารักอ่ะตัวสุดท้ายละ หนึ่งหก เก้าหกหนึ่งฉันชอบเลขนี้ว่ะ ที่ฉันให้รัฐบาลอ่ะฉันชอบมาก มันจะมาออมสินไหม อ่ะทุกคนใส่เลขนี้ออมสินไว้ด้วยนะ ฉันชอบ โอ้อ่ะใครจะเอาออมสินเม็ดเดียวเจ้นุ๊กกดลิงก์ด้านล่างค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด นะคะมาใครเข้าไปแล้วนะคะ สายด่วนวันที่หนึ่งค่ะอุ๊ยมันใกล้จะวันรัฐบาลนี่หว่าเอาตรงเจ๊คิดว่าอีกหลายวัน เออไม่คิดว่าใกล้จะมาถึงแล้วว่ายังงวดนี้เอาบอกเลยงวดนี้ไม่ตื่นเต้นเลย งวดนี้เจ้นุ๊กไม่ตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนแอบไปแทงออมสินได้นะสามตัว อันนี้เจมาบอกนะ แอบไปแทงออมสินได้นะ เจ๊ชอบอยู่อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ใบออมสินเจ๊นะคะกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเจ๊จะให้แคปตอนท้ายนะคะให้ทุกคนแอดที่ลิงก์ด้านล่างก่อน อามาขอเอออันนี้อันนี้คือ ออมสินนะลองไปแทงสามตัวก่อน สามตัวออมสิน เจ๊เมื่อก่อนมีคนดูแค่ร้อยสองร้อย ยังไม่ซีเรียสเลยเนาะถ้าเลขหลุดไม่มีคนดูก็ไม่ต้องสนใจชอบดูเกี่ยวกับ ชอบดูเจ๊ไม่เกี่ยวกับหวยอุ้ยขอบคุณนะ เจ๊ปักช่อง TikTok ให้หน่อยอยากติดตามได้ได้ได้ หก เก้าหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ไปตามออมสินสามตัวดู นะคะเออ ฉันชอบฉันชอบเลขนี้รัฐบาลฉันชอบนะฉันชอบรัฐบาลฉันชอบเก้าหนึ่ง ฉันว่าหนึ่งมาวันรัฐบาลงวดเนี้ย ทุกคนฉันว่าหนึ่งมาแน่ๆเลยอะ ฉันชอบหนึ่งมาก ฉันชอบหนึ่งนะ ฉันชอบเลขหนึ่งว่ะทุกคน อันนี้คือเรารู้กันแต่เรานะ เรารู้กันแต่เรานะ เรารู้กันแต่เรานะ การงวดเนี้ยเจ๊ชอบหนึ่ง สายวิ่งสายรูดนะฟันหนึ่งรูดหนึ่งเลยรัฐบาลงวดนี้ นะคะ เออ ขอช่องติดตามเพิ่มเดี๋ยวเอา TikTok ให้เออวันนี้เจชอบหนึ่งรัฐบาลงวดนี้พูดกันตรงๆนะรัฐบาลงวดนี้ ชอบหนึ่งใครที่เป็นสายวิ่ง สายวิ่งนะรัฐบาลนะชอบหนึ่งมาก ชอบหนึ่งแบบชอบไม่รู้ดิชอบมากๆชอบเลขหนึ่งอะ แต่ไม่รู้จะหนึ่งอะไรอะ ชอบที่สุดคือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าชอบมากๆนะคะ เออก็ประมาณ แต่ชอบหนึ่งนะถ้ารัฐบาลแต่ว่าเก้าหกหนึ่งใครจะตามเลขอะไรก็ได้หมดนะ อ่ะแต่เจชอบชอบอะไรนะชอบออมสินเก้าหกหนึ่งไปตามนะปิงปองวันนี้นะคะอ่ะใครจะเอาออมสินเจ๊กดคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะเจ๊ฝากทุกคนรบกวนคลิกลิงก์ที่ปักหมุดใครยังไม่ add อันนี้เป็นลิงก์ใหม่นะคะ ลิงก์ใหม่ลิงก์ที่สามค่ะสองลิงก์แรกเต็มไปแล้วค่ะ สองลิงก์แรกเต็มไปแล้วนะทุกคนจ๋าฝาก ลิงก์ด้านล่างนะคะเข้าไปเอาแนวทางเจ้นุ๊กทั้งวันวันนี้ได้เลยนะคะ ทุกหวยทุกหุ้นที่ลิงก์ด้านล่างค่ะกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยค่ะบอกพี่เอราวันพี่เอราวันจ๋าขอเข้ากลุ่มเจ้นุ๊กค่ะบอกได้เลยค่ะ อันนี้คือพี่เอราวัณนะได้ยินเบาๆเจ้าได้ยินเบาๆค่ะ เออเจชอบหนึ่งว่ะ ใครชอบหนึ่งเหมือนเจบ้างงวดนี้ใครชอบหนึ่งเหมือนกันบ้างขอหัวใจหน่อย เออใครชอบหนึ่งเหมือนฉันบ้าง ฉันชอบหนึ่งมากเลยนะจริงๆ ฉันว่าหนึ่งสวยนะรัฐบาลงวดเนี่ย มันจะมาเก้าห้าหนึ่งประวัติทุกคน <laughs> มันจะมาเก้าห้าหนึ่งวะฉันชอบหนึ่งวะไม่รู้ดิฉันเป็นไร ฉันชอบหนึ่งมาก ฉันชอบหนึ่งมาก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ